อยากได้อะไรอย่าไปอดอยากและอย่าไปผลาญเงินเก็บ สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ Podcast ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Podcast นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ และนี่ก็คือซีรีส์มีหลายเหตุผลให้ต้องรีบมีเงินนะครับ ต้องบอกว่าซีรีส์นี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบกลับพวกคนที่บอกว่าจะรีบรวยไปทำไม จะรีบมีเงินไปทำไมนะครับ ก็คือคนพวกนี้นะครับ เป็นพวกที่ดูถูกเงินและก็ดูถูกชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยมีหลายเหตุผลให้ต้องรีบมีเงินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตอนที่2ของซีรีส์นี้นะครับ คือตอนนี้นะครับ ผมคิดมาตลอดว่าตัวผมเนี่ยอยากจะซื้อทองให้ยายสักบาทหนึ่งนะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมาเนาะ เพราะว่าคนที่มีอายุหรือว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรารุ่นยายเนี่ย เวลาอยากได้อะไรเนี่ย แล้วมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับเขาก็คือ ก็เป็นทองคำถูกไหมครับ เป็นทอง เป็นสร้อยทอง เป็นแหวนทองเนี่ย แต่ทำงานประจำมาแล้วเนี่ย 3 ปีก็บอกเลยว่าผมยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ ว่าจะซื้อทองให้ยายได้ เพราะว่า 1 บาทนะตอนนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ 28,000 29,000 จนถึงเกือบ 30,000 นะครับ คือมันเยอะมากสำหรับผมนะ เพราะว่าเงินเดือนและก็โบนัสเนี่ยมันก็มีเหตุจำเป็น และก็มีแหล่งที่มาของมันอยู่แล้ว บ้างก็ไปออม บ้างก็ไปลงทุน บ้างก็ไปเก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีเลยนะครับ ไอ้เงินส่วนนี้ที่จะไปซื้อทองให้ยายดังที่ใจหวังไว้นะครับ ไอ้เราก็สาบานกับตัวเองไว้ด้วยว่า ผมจะไม่มีทางเอาเงินเก็บเงินออมมาซื้อของที่มันไม่อยู่ในแผน หมายถึงว่าเป็นแผนสำรองฉุกเฉิน แผนลงทุนนะครับ แล้วก็แผนเกษียณอะไรพวกเนี้ย คือมันไม่อยู่ในแผนเนี้ย มันก็ถือว่า อยากให้นะ แต่ว่าถ้าเงินมันออกไปนอกแผนเนี่ย แปลว่าไอ้ 30,000 เนี่ยเราต้องไปนับหนึ่งใหม่นะครับ หรือว่าเราต้องไปอดอยากนะ อดกิน อดอยากเพื่อซื้อของให้คนที่เรารักเงี้ย ผมบอกว่ามันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่วิถีชีวิตของผม ผมคิดอย่างนี้นะครับ ผมเลย คิดใหม่ว่า เฮ้ย เราต้องมี1ธุรกิจต่อ1สิ่งที่เราอยากได้ นะ เราอยากได้อะไร เราต้องมีธุรกิจเพื่อสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็กลับมาดูว่าไอ้ตัวเราเนี่ย ไอ้ตัวคนอย่างผมเนี่ย มันมี value หรือมีคุณค่าอะไรบ้างนะครับ ที่จะไปหาเงินมาซื้อทองให้ยายได้นะครับ ก็เลยมาจบที่ว่า ผมมีความรู้อ่ะ ผมมีความรู้เรื่องการลงทุนอสังหา เพราะตอนนั้นผมเริ่มลงทุนอสังหามาแล้วนะ 1 ปีนะครับ ก็เลยมาจบที่เป็นนายหน้าในการขายคอนโดนะครับ ผมก็คิดว่า เราก็ลงทุนอสังหาอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เราก็มีความรู้เรื่องการหาทรัพย์ที่ดีว่าทรัพย์แบบไหนควรที่จะลงทุนทรัพย์แบบไหนที่จะ ปล่อยแล้วได้กระแสเงินสดเป็นบวกนะครับ เราก็สามารถที่จะแนะนำโครงการดีๆให้กับนักลงทุนได้ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับในการหาทรัพย์ดีราคาถูกนะครับให้กับนักลงทุนที่สนใจลงทุนคอนโดปล่อยเช่านะครับ ซึ่งเวลาเราขายคอนโดเนี่ย เวลาเราเป็นนายหน้าเนาะ เราก็จะได้ผลตอบแทนเนี่ย 3% จากราคาขาย ซึ่งมันก็เป็นอัตราที่วินวินกับทุกฝ่าย ถูกไหมครับ และไอ้เงินจำนวนนี้สมมุติว่าผมขายได้1ล้านใช่ไหมคอนโด1ล้านบาทผมได้ 3% ก็เท่ากับ 30,000 บาท มันก็เพียงพอแล้วที่ผมจะซื้อทองให้ยายได้นะครับอยากได้อะไรอยากทำเพื่อใครอย่าไปอดอยากและอย่าไปผลาญเงินเก็บออกไปหาเงินเพิ่มนะครับหาจากคุณค่าที่เรามีนะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้บล.ผมไม่ได้ทำนายหน้าเป็นอาชีพนะครับอาชีพของผมคือนักลงทุนคอนโดปล่อยเช่านะฮะแต่ถ้าใครสนใจ ไม่ต้องมาหาทรัพย์กับผมนะครับมาเรียนดีกว่าว่าไอคอนโดดีๆเนี่ยมันหายังไงเพราะคุณจะไปต่อยอดได้อีกเยอะแยะเลยนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำพอดแคสต์ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ